ไปที่มุมซ้ายล่างนะครับ มันจะมีสลักอยู่เราก็ถอดสลักออกมานะครับ แล้วก็จะมี คลิปล็อกนะครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับถอดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ทางด้านซ้าย อันนี้ก็เป็นทางด้านขวานะครับ ถอดง่ายๆนะครับ แล้วก็ ดึงเก๊ะออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้ดึงเฉียงขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีง่ามอยู่ข้างล่างทั้งคู่ครับ ซ้ายขวา เนี่ยเราก็ดึงออกมาได้เลย ง่ามมัน เนาะอันนี้ก็เป็นคลิป ที่ เนี่ยมันจะดึงออกได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเฉียงไม่ต้องอะไรนะครับ ถอดกันง่ายๆครับ แล้วก็สไลด์ตัวนี้ออกมานะครับ ที่จะเปลี่ยนกรองแอร์ของ Neta V นะครับ แล้วก็สไลด์กลับเข้าไป ทีนี้วิธีใส่นะครับ เราจะเห็นง่ามนะครับง่าม ตรงนี้ เราก็ใส่เข้าไปในรูนะครับ ไม่ต้องเฉียงไม่ต้องอะไรนะครับ ใส่เข้าไปเลยๆแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ง่ามด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาง่ามด้านล่างนะครับ ใส่ให้มันตรงล็อกข้างล่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป ทั้งซ้ายและขวานะครับ ดันทีละข้างนะครับ แข็งแรงครับ ไม่ต้องกลัวพังเลยอันนี้แข็งแรงมาก ผมลองแล้ว นี่ครับง่าม ทางด้านซ้ายไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะคลิกของมันเองครับ แก๊กเลยนะครับ พอ ใส่ง่ามเสร็จแล้วนะครับ ลองดูอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ใส่คลิปเข้าไปนะครับ ทางด้านซ้ายและขวา เป็นคลิปล็อก ไม่ให้เก๊ะมันไหลลงมานะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยล็อกได้แล้วนะครับ แล้วก็กลับไปใส่ สลักทางด้านซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ ดึงมันออกมานะครับ อันนี้ดึงออกมา ให้มันตรงรูนะครับ แล้วก็ใส่ สลัก คลิปลงมาได้เลยนะครับ คลิกเรียบร้อยครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เปลี่ยนกรองแอร์ Neta V นะครับ แบบ ง่ายๆ ไม่ต้องเฉียงออก